เมื่อวานในวันสำคัญ <coughs> พี่น้องก็มาหมดมื้อหมดเว็น แต่เช้าจนค่ำมับเลย ส่ำกันกับดำนาน่ะ ก้มผูกแขน ก้มเงยก้มเงย เอามาว่าคักกว่าดำนาอีก <laughs> หมดมื้อหมดเว็น บ่มีเวลาฮอดพักเที่ยง <laughs> พี่น้องหลาย คำนวณแล้วคันมาแล้วก็อยู่เลยบ่เมือถ้าเวียนเทียนหรือถ้าสวดมนต์เนี่ย ศาลาหลังนี้3หลัง จังสิพอคน หมู่บ้าน หลายคักอีหลี คนแตกตื่นทำบุญ เพราะว่า มันว่างเว้นโดน บรรยากาศคือแต่เก่า แต่เก่าแต่ก่อนมันก็หลายจังซี่ล่ะคน ช่วงหลังจาก โควิด2ปีมาเนี่ยห่าง ยามบุญยามงานก็ห่าง พี่น้องบางเบา ตรงว่าปีนี้หลาย คนมันกั้นไว้โดนแล้ว อั้นไว้แต่โดนแล้วปานน้ำเขื่อน ปานน้ำเขื่อนนะ มันก็เลยล้นทีบล้นแดน ได้ขาดลง ซุมเวียนเทียนก็หลายอยู่เมื่อคืนนี่ ผมเอาเวียนเทียน หมู่อยู่สอดแจ้งก็ยังหลายคือเก่าอยู่ หมู่อยู่สอดแจ้งก็หลาย ประชากรหลาย ว่าถ้ามันเป็นศูนย์รวมคน มาจากทุกทิศทุกทางหลายๆจังหวัดเพราะมันมีแต่จังหวัดสารคามเฮาเด้ มาทุกจังหวัดมาร่วมกัน อยู่นี่ หม้องนี้เป็นศูนย์รวม ศูนย์รวมจิตใจ พากันแตกบ้านมาพี่ละหลาย มื้อนี้ก็สิหลายเติบอยู่เพราะว่ามันเป็นวันหยุดนำ พี่น้องก็สิหลายคือเก่าล่ะแต่ว่าสิบ่หลายเท่าเมื่อวาน มาไปบางส่วนแล้ว เหลือ ซุมบ่ทันได้มาก็สิมาถามมามื้อนี้เพราะเมื่อวานนี่คิดไว้แล้วว่ามันสิอัง เต็มไปเบิด พี่น้องบ้านเมืองพากันมา หลายอีหลี มาทำบุญ ผู้ใดก็อยากได้บุญพากันมาทำบุญ วันอาสาฬหบูชา นายอำเภอก็มา พาพี่น้องชุมชนเฮาเวียนเทียน <coughs> ขึ้น พาพี่พาน้องเฮาเวียนเทียน อยู่เด็กคนไหนก็คนลอยเมื่อ <laughs> รู้จัก บ่ได้แนม อยู่แล้วผมก็อยู่ท่าพิธี สวดมนต์นำ มื้อนี้คันมันบ่นั่นก็สิคนก็สิมาเรื่อยๆอยู่หมดมื้อล่ะ ซุมบ่ทันได้มาก็หลาย ก็เตรียมการทำมาอยู่ อันนี้ก็บอกข่าวไปนำ วันพระหน้า ก็สวดสอดแจ้งแล้วเริ่มแต่2 ทุ่มไป จนฮอดตี 5คือเก่า ปกติ คันมันตรงวันหยุดไคอยู่ คันตรงกับเสาร์อาทิตย์ไคอยู่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จังซี่ไคคนเนี่ยมาหลายคันวันธรรมดาเนี่ยคนก็บ่ปานใด ว่าส่วนใหญ่ก็ทำงาน ทำการซะแล้วก็ ยากนำภาระส่วนโตบีบบังคับ อันนี้มื้อนี้นับเป็นมื้อเข้าพรรษา เป็นมื้อเริ่มเข้าพรรษา เฮาก็หันเฮา เข้ามาหาศีลหาธรรมเอา ได้แต่ในช่วงพรรษาก็ดี ก็ถือว่าเลิศอยู่ ในช่วงในพรรษาก็ถือว่าเลิศว่าดีอยู่ ขวนขวายเอา ไม่ผู้ใดเฮ็ดให้เฮา ส่วนสำคัญ บุญกุศลคุณงามความดีเนี่ยเฮ็ดเอาเอง บ่ต้องรอ ญาติพี่น้องทำบุญอุทิศให้ดอกเฮาอุทิศให้เฮาเอง ขวนขวายเอาประพฤติปฏิบัติเอา มันเป็นสิ่งสำคัญ นี่แหละศาสนา คำสอนของพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้ปฏิบัติ ให้ทำที่พึ่งให้เจ้าของ คนบ่มีที่พึ่งหาความสุขบ่ได้ คำว่าที่พึ่งก็คือกันกับศาลานี่แหละ คันเฮาบ่มีศาลางุ้มหัวเฮาไว้ซะแล้วก็ฝนมาก็แม่นตากฝน แดดออกก็ถูกแดดลมมาก็ลมถูกลม หาความสุขบ่ได้ อย่างเฮามีหลังคามุงไว้เนี่ยฝนตกก็นอนทอดทะเนิงเบิ่งเลย บ่ได้สนใจเพราะว่ามีที่พึ่ง ศาสนาก็คือกัน คันเฮาได้หลักได้เกณฑ์ ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้เอิ้นว่าได้ที่พึ่งแล้วก็สำบาย โลกธรรมสิเกิดขึ้นมาส่ำใดก็พออยู่พอทนล่ะ มันต้องได้กระทบกระทั่งกับโลกนี้ โลกธรรมในโลกนี้ มันหยังโลกธรรม มีลาภ ความมีลาภ นี่เป็นโลกธรรมประการหนึ่ง ความเสื่อมลาภ ก็เป็นโลกธรรมอีกประการหนึ่ง ความมียศแล้วก็ความเสื่อมยศนี่ก็แม่น ความ มีสุข แล้วก็มีทุกข์มีสรรเสริญแล้วก็มีนินทา นี่แหละ8อย่างนี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าโลกธรรม โลกธรรมทั้ง8เฮาต้องได้กระทบกระทั่ง เฮ็ดจั่งใดสิอยู่ได้ คันมีศีลมีธรรมมีข้อประพฤติปฏิบัติทำจิตใจให้เข้าถึงความสงบแล้วเฮาก็สามารถ อยู่ในโลกนี้ อยู่ได้ในการกระทบกระทั่งนี่เฮาสิบ่เดือดร้อนบ่ลำบาก นี่ล่ะคือกันกับเฮามีศาลาน่ะฝนตกมาแดดออกมาลมพัดมาเฮาก็บ่เดือดร้อน มันก็อยู่ได้สบาย มันสำคัญจังซี่ ศาสนาก็คือกันกับศาลานี่ล่ะ พอเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นแหละเข้าพรรษาก็ให้เฮาหันเข้ามา หาอาถธรรมหาศีลธรรม เอามาประพฤติปฏิบัติเอา ใจเฮาเข้ามาใส่เอากายเฮาเข้ามาใส่ วัดวาศาสนา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ รับพรซะได้ฮะเนี่ย ยะถาวาริวหาปูราปาลิปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังมัทิตังตุมหังกิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยถามณิโชติลาโสยถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน ชาตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ชยสิทธิธนังลาภัง
โสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยัสสวา สาตวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต
ไปกินข้าวโรงครัวเด้อกินข้าวกันโรงครัวพุ่นล่ะ จัดกว้างๆไว้ให้มันได้กินนั่งกินนำกันหมดซุคน